นี่มันเด
มาเบิงเนาะ
อันนี้มันจะพอดีไหมเนี่ย เอ้ยว่าพอดีเลย สุกแล้วเนี่ย
สุกแล้วเออแต่สุกแล้ว
พอ
อืม
พอดี
สวัสดีจ้าบ้านฉันสวรรค์บดินที่น้องมื้อนี้หามาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเด้อ หมกหยวกจ้าหมกหยวกหมูก็หาซื้อยาก นี่ หยวกหยวกบกหยวกใส่หมูจ้ามาเบิ่งวิธีการหั่นนะ เป็นหยังต้องเอามุนๆสนั่นหอม
มุ่นเอายางมันออก
อ๋อเอาใยมันออก
เอาใหญ่มันเนี้ยออกก่อนเพราะฉะนั้นบางคนเขากะ
นี่
ซอยๆแล้วเขาก็เอาไม้กิ้วออก
นี่ อันนี้
หืม
ห้างงามๆเอาบ่ฮอดบ่มีเหยาะเขาก็เอาเบิดเอาหางลุ่มนะ
ช่วงโควิดมันมีฮอตหมูกิน
ให้บรรณาก็บ่เอาอยู่หันเบิดดุยนะเขา ติดหนาบ่งะ เขาไปเข็มแม่งนำพลังนะ
อ๋อ นึกว่าเขาไปอย่างห้วยอันนั้น
บ่ ก็บอกใส่หมูให้เนาะ
บ่มีหยังบกใส่บกใส่งูเหลี่ยมบ่
อืม
งูเหลี่ยมบ่มอยกินไก่
แต่แล้วบ่บุกกันอีกขาไก่ออก
อืม
งามจังครับบ่
นี่นะ
อยู่ซื่อๆบ่เป็นหาแต่แนวกินแต่ละคนน่ะเบ่งออกเบ่งออกองตรงองตรง
กิ้วออก
ลมก็ลุกบ่ได้หรอเดี๋ยวนี้
ช่วงโควิดด้วย
กิ่งไป
ช่วงโควิดไปใดก็บ่ได้ล่ะ
อืม
ก็มีแต่แนวกินว่า
ช่วงโควิดเขาว่าจะอดนะจ๊ะแต่นี้ไม่มีอดจ้ะ <laughs> สรรหาจ้ะ เมื่อสวยนี้ก็แกงหน่อไม้ไปแล้ว
ของพื้นบ้านเรามีไร่อ่ะ เออ ไปเบิ่งไปถ่ายคลิปอันปุ๊กอัน หอมแดงไปบ่ต้องใส่ขี้ดินอยู่ดงซอกจากหลังเขี้ยวมุม
อยู่ตึก โดนมะนาวเนาะยายเอาไปเหีอันอะไรนะขึ้นอยู่นะ
หอมแดงหอมแดงออร์แกนิกอะ บ่ว่าตำพายไปมื้อเช้านะไปหายไป
มาเบิงที่ เขาทำอะไรเอ่ย
บ่มีแดด
ฝางตองค่ะ
ย่างใบตอง
แดดบ่มี
ไม่มีแดดไม่ได้ตากตองก็เลยต้องมา
งูนะว่าตามเห็นไม่กินเนี่ยมึงมาไว้อะ
เอางูเฮ็ดให้กินแล้ว
อีแม่ก็ย่าง
ต่ำมาน้ำเคียง เจ้าเฮ็ดเออไหม
นึกเงินต่ำค่าเจ้า
มันจะไปไว้ตู้ก็บอกไปเอาไว้มาให้บดชอมแล้ว
ว่าแม่น้องมันหอนอยู่ตีเอา
ฮะ
มันหอนตี
ก็มาใส่ทุกอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ใส่ตู้กับข้าวมันก็ได้อะหมอเนี่ยก็ฮี
เออ
ยานเบียร์ดิ
เอาไว้กินมื้อหน้าโอ้ยยันเมียเบียร์ตี
ยานไม่ปานน่ะมาหุ้ย
ให้ตู้เย็นไว้อ่ะ
บ่บ่กินยา
ให้มันเย็นกันนอนดู
บ่มีแดดก็เลยต้องย่างตอง นี่ตำข้าวเบียร์จ้า
มือขวามาจาก เชียงใหม่โดยตรง สั่งมาจากเชียงใหม่
เอาย่างแล้วก็มาซิดนะคะเบิง ให้ได้กิน การเฮ็ดบกก็ได้ขั้นตอนหลายอย่างค่ะ
คนเดียวนั้น
ผ่ากันโนนอยู่มุมเพิ่นมุมมันก็แล้วยัง
ได้กิน นี่เลยก็ใช่แล้วมาตั้มเออไว้ไปเอา ยกกาติง ก็ว่าไม่ได้กินเฮิ่งแล้ว
ตำแกงเลยน้องเนี่ย
ห้องแดงไม่ได้ใส่ยาตำ
พริกตะไคร้มันมีหยังไล่เอาแกงบ้านนะเดี๋ยวไม่ได้ใส่หอมแดงไง เสียนนวลๆเลยว่าฮะนะ
ละครไปนำ ละครนั้นนะอย่างอันนั้นจันทาจันทานะกำลังลิ้น ชอบมือชอบอันนั้นนะไปได้เบิ่ง
เคี้ยวเอาไส้ใหญ่มันออกตึงรอบนึง เนี่ยเห็นไหมมันจะติดออกมาอย่างนี้
เออเบิงวิธี
เราก็หมุนออก
กะละมังก็สวยงามมากเลยอ่ะ
ดีเต้งเห็นนี้ยังลุ่มดำ
ไปทางลำวา
กระมังล้างถ้วย
เนี่ยเห็นไหมมันจะออกมา
อันจีนที่ไป
ไปสีนี่ยังไม่ตัด
ห้อยเห่าขือไล่ไปเบิดละติเนาะ น้ำหนองไล่
เมื่อนะนี่เอาโบกห้อยใส่ ยวกนี่ว่า
มันบ่มีแล้ว
เออ
ห้อยน่ะ เนี่ยเกี่ยวเอา
นี่มันจะออกมา
นี่ให้น้องเบิงหมูอันนั้นไม่มีจ้าเออห้ายาเขาใด
หมูซองโควิดต้องใส่หมู
ใส่แต่กระดูกก็พอจ้า
กินของดีๆมันเด้อของซีพี
เขาสีพีคุณเด้อ
ของหางนี้กินหางนี้
เนี่ย
อ๋อจะสับอย่างนั้นแล้วก็บ่นี่เอาซับใจห้วยก่อนดีซับใส่กระมังก่อนดี ดีกันเครื่องปุ่นกับนั้นเข้ามา ตาไปนี่
กระดูกซี่โครงยังดีอยู่ดิ
เขาสี่พี มาจ้ามาไกลจ้า มาเป็นกำลังใจให้คนปั่นปลาร้า ปั่นปลาแดก นี่แน่บินจังเลย นี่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  นี่
มันดีบันไม่เป๋ได้นี่
ใส่เครื่อง
แต่บัน มันเหลือบ่มี
ปลามันบ่อ้วนดี
เอาที่สบายใจนะ <laughs> เอาที่สบายใจ
โอ้นี่ช่างมันอ่ะ
ตอนใด ตอนปุ๊บแล้วตี
คือเต่าไม้ เต่าไม้ยุ่งมันได้ไงมันน่ะ
เด็ดทากิตูพี่น้อง กิตูก็ปลอดสารจ้าปลูกเอง ปั่นแล้วก็มาตรงอีกเลยพี่น้องขี้ยานกลาง อีลงบอ อืมลงอยู่ ปดเป็ดปดเป็ดเอามาอยู่
ต้องหมุนก็แดงเบิดอุ่น
ได้ห้าสี่ห้าซ้ำ
ตลาดบ่มีอะไรอ่ะ
กระสั้นห้าแนวกินอย่าง
นี่หอมครับ
ขี้ยานมันเป็นกลางนะ มัน มันเป็นกลางแล้วมัน
โอ้บ่มีมันโบกไปมันก็อีนั่น
บอยใหญ่ว่าเด้อ
เฮ้ยไปคือกระดูก
ใหญ่ว่าดีเด้อ เคี้ยวไปแล้วกำลังแซ่บๆอยู่ไอ้ปักกัน
เที่ยวเร็วนี่กาปันใจกันอย่างโหย
เออ
จะเอาโหคือปลาร้าคือมะม่วงเนาะ
ห้าเหวาเคี้ยวๆไป ใส่หมูจ้าโอ้ตายคนละคนก็ห่วง ใส่หมูคนก็เคียงกันพี่น้องเบิ่ง
ที่ตูได้เหรอตี
ได้แล้วนะ สุกกินได้ ใส่ข้าว
เนี่ยเบิ่งเดี๋ยวละเออจ้า
จงมาก่อน จงไว้มันคือ
มีความสุขกี้เราเบิ่งละครประนามนี้ เจ้าน้อยวะ เด็กองตรงแต่ละคนนะ คนไปให้มันเขาแข็งเขามีน้องเบิงน้องค่อยเอานี่ใส่
คนโลดแม่
เขาบ่ต้องการน้ำให้อุ้ย
น้ำมันนี่มันอ่อน มักลายเสียลาย
เออมาลายสลายมักน้อยใส่น้อยสลายแสบลายบ่เป็นตาเป็นเกียร์
โมเมนต์อุ้มยาว
ได้เวลาตับแข้ง
<laughs> ได้ไปได้ นี่ใส่ยวกเอาเด้อน้อง อืม ใส่หยวกไปแล้ว น้องกำลัง ใส่ติ๊กติ๊ก เฮใส่เฮใส่ใส่
แล้วบ่โหปลา
นี่ ถึงวิธีการคนแล้ว โอ้โมลาครับ
บกละซ้ำที่ฝือ
ถ่ายรูปกันเด้อ หมกละยี่สิบบาท
แม่บักออดก่อนเบิ่งออกก่อนว่าเขาเบียเขาคว้าโอบัว
ไอ้อีโห
เบิดแล้วเวลา
ไม่เหลือ
ตำอีแม่เออ
ตำ
สีเบิงสั้นละปลาบ่ห่อใส่ไปอีกแล้วน้อง ไปเล่มมาติ
อืมอยู่ต้นของ
เออ
เอา อะไร
ก็อยากบอก
นี่ใส่คนละ
อันนี้คือเอกหกรรมนั่นเนี่ยเอกหกรรม
ห้ากำใหญ่
มันต่ำไง
ยอมไหมยอมตัวเองไง
เจ้าก็เอายกไปโตโอนว่า สวิได้กลมไหมนะ
ทำเถอะเร็วโหลด โอ้เป็นตาแซ่บ อุ๊ยกระดูกปักมือ
เหมือนทำขายเลย
หมูอยู่ข้างล่างเนี่ยหมู
ห่อบออันนั้นนะ นี่ ไม่โต๊ะก็มีน้อยต้องใส่ประหยัดต้องแบ่งครึ่งจ้า บ่มีคนจักจ้า
หน่อยเนาะเพราะว่ามัน มันยุบ
นี่
ไม่มันยุบแล้วมันไม่มีอะไร
ตักแล้วพี่น้องตักแล้วเด้อห่อห่อห่อโอ้ย
นี่ล้วน
หมกหยวกหรือว่าหมกอะไรคะเนี่ยหมกหมูหรือเปล่าคะ นี่เบิ่งวิธีการห่อเด้อ หมกหยวกนะมันจะห่อยากเพราะว่ามัน มันโครงเครง อุ้ย จะยกก็ไม่บอกกันหน่อย
ๆหืม
<laughs> เอ้ยยกแล้วเด้อก็มาบอก
ยกยัง
ยกกันบกนะก็กำลังหายอยู่ยกขึ้นเพื่อหนึ่ง
ลูกขี้เล็กที่หายกระโต
ตรงเต็ก
ไม่มันห่อยากคือหมกไงจะบอก
ตรงเต็กอ่ะ มันกัน
ก็ไล่เติบอยู่ล่ะ
ไม่ได้ตักใส่น้ำมันไม่ได้ปล่อยใส่
ช่างมันอันไหนมีก็ไหนเจอก็เจอ อุ้ยได้แต่มุ่งโคโลเคเล
นั่นแหละ ก็พยายามตักใส่เนี่ย
วางโหขึ้นบนเชือก ยากกันชัยอะ
อืม
กลางล้วนๆ
ก็หาปั้นตูอยู่แหละ
กลางล้วนๆนี่ นี่อย่างเรียอยู่พี่น้องไปหนึ่งซึ้งแล้วค้างแล้ว นี่พี่น้องเบิ้งได้แล้วควันตุยๆขึ้นมาแล้ว
ซึ่งแม่มันตาเดียวนะ
ให้มันเด
นี่มาเบิ้งเนาะ
อันนี้มันจะพอดีไหมเนี่ย เอ้ยว่าพอดีนะ สุกแล้วเนี่ย
สุกแล้วเออแต่สุกแล้ว
พอ
อืม
พอดีละ
นี่ อันนี้มัดไปคือเกาตินะ
ฮะ
เอาแล้วนะจ้าก็ให้มาคลิปโบกยกมือนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเก๊กได้เด้อช่องบ้านฉันสบันมันนี่น้องสั่นกระดิ่งรอคลิปใหม่ๆจากน้องเก๊กได้เด้อบ๊ายบายไว้สำนี้นี่จ้า
อุ้ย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  อุ้ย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 